อ่ะอ่ะอ่ะก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่จะชมคลิปเนี่ยอย่าลืมนะครับ ผมขอฝากแฟนเพจไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ย ฝากกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดติดตามเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะ เพื่อจะได้ติดตามรับชม live stream เกมจากในแฟนเพจของผมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาละครับ สวัสดีฮะทุกทุกท่านพบกับผม DelZine นะครับ แล้วในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมใหม่ ที่มีชื่อเกมว่า Overcooked ภาคอะไร
ภาคสอง
<laughs> วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ วันนี้ผมพกหมามาด้วยไหนขอเสียงหมาหน่อย
เง่ง หมายหน้า
<laughs> เอาละฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นเชฟกับอีกคนนึงน่าจะเป็นทาสของเชฟนะฮะ เราจะมาวุ่นวายกันในเกมทำอาหารสุดป่วนอันนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ซ้อมกับไม่ทราบว่ามีนามชื่ออะไรฮะ ให้เรียกตัวเองว่าอะไร
แล้วแต่
เออเรียกว่าไอหมานะฮะ
ไม่น่ารักเลยอะมึง
<laughs> ผมฝึกซ้อมเนี่ยเป็นเวลามากกว่าสองวัน ผมเชื่อว่าผมน่าจะทำได้สำเร็จ เพราะเราซ้อมมาเป็นแทบเป็นแทบตายฮะนะ เราจะมาเริ่มที่ story ที่ผมเล่นค้างไว้นั่นเอง ไปเลยดีกว่ารีบๆกดเร็วๆวิวเอาละฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อยู่ในด่าน สองขีดห้า ซึ่งผมก็ได้ซ้อมกับเจ้าหมาน้อยเมื่อกี้นะฮะสามดาวแล้ว แล้วมาดูด่านต่อไปเลยดีกว่า ด่านนี้
ขอดูรูปก่อน
เราต้องวินิจฉัยกันก่อน เข้าไปในครัวฮะ เราจะมาดูโซนการทำงานก่อนนะฮะ สังเกตได้ว่าตรงกลางเนี่ยมันเหมือนมีรางรถไฟที่สามารถหมุนได้นะ แล้วห้องครัวกว้างด้วย
มันต้องโยนเหรอ
โยนดิ
เสิร์ฟตรงไหนวะ ไหน
<laughs> เสิร์ฟขวาล่างเห็นไหม
ดูดิอยู่ฝั่งนั้นตัวได้อยู่ฝั่งนั้นแน่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งชัวร์
ฝั่งไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายยังไงก็ต้องเดินมั่วกันอยู่ดี ถูกไหม
มันเดินไปไม่ได้
มันต้องรอมันหมุนสิ
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งนะเหมือนเห็นกระทะอะมันอยู่ตรงตรงจานด้วยแสดงว่ามันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเหรอ
<laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย นี่ตีโกยตีพายไปใหญ่แล้ว
ลองดูดิเอาดูอ่ะอ่ะเข้าไปเข้าไป
โอ้เจ็ดร้อยสี่สิบ
เจ็ดร้อย
โอ้ย โอ้โห เบอร์เกอร์
อะไรเบอร์เกอร์
โดยการที่เอาเนื้อไปสับพร้อมชีส ส่วนแป้งไม่ต้องทำอะไรฮะ เอามาประกบอย่างเดียว ลุยเลยดีกว่า อ่า ผมจะเป็นเชฟแพนด้านะฮะ
ไหนเราอ่ะ
ส่วนไอหมาบ้านี่เป็นเชฟแมวเหมียว
เอามาเอามาเอามา
นี่ครับโยนไป
เอาชีสเบอร์เกอร์โยนมาทำไมเบอร์เกอร์มันใส่จานได้เลย
<laughs> เอาเหรอ เอานะฮะ
เอาชีสมา
นี่อย่าโยนชีสใส่หัว
เอาทุกอย่างที่จะต้องสับอ่ะ
อืมโยนใส่หัว มาดิ มา <laughs> ไอ้นี่ฮะ ผมก็เอาเบอร์เกอร์ไปประกบก่อนนะฮะ
อุ้ย
นี่แหละ
ทำไมอ่ะเขาอยากอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
เอา เอาไปทอดแล้วสิ ไปแล้ว
ชีสต้องทอดด้วยเหรอ
เอา เอา เฮ้ย มันหมุนแล้ว
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เอาเอา
อยาก
ชิบหาย
เอา
เอา แล้วเอาไงต่อวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ย มันต้องเอาเนื้อไปทอดด้วย เอาเนื้อไปทอด สับก่อน
หนู
ปับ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 เอ้ยตรงนี้ก็ทอดได้นี่หว่ามันวิ่งเล่นทำไมเนี่ยเอาชีสมาชีส
ตกใจเฉยชีสนี่ไงอยู่เห็นไหมเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีสเนี่ย
ชีส ไม่ใช่เอาไปสับ
ปับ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 
มาเราก็เอาจานไปลองฮะนี่เราได้มาแล้วเยี่ยม
ฮู้
เฮ้ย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 นี่นี่เอานี่เอาเฮ้ยกระทะหายนี่ไงนี่นี่นี่อย่าทำให้หม้อไหม้ฮะถ้าหม้อไหม้นี่คือความชิบหายมาเยือนนะเราได้ชีสมาแล้วเอาชีสเอาเอาชีสยัดเข้าไป
บ้า
ไอ้เอาเนื้อโหส่งเนื้อให้สับอย่างเดียวเลย ไปฮะเราไปนี่
เอามันสับได้ไหมตรงเนี้ย
โยนจานไปดิโยน โยนจานไปดิ
เอาวางไว้วางไว้
อ่าเราเหลือชีสเอาชีสไปสับ ชิบหายละมันหมุนอีกแล้วฮะ มันหมุนเราไปสับเองก็ได้ปับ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 มาใส่ฮะ
เอาแล้วอยู่ฝั่งนี้ทำอะไรอ่ะ
ล้างจานไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรไหมอะไรไหมมาแล้วมาแล้ว เอาชีสฮะเราต้องเอาชีสไปสับ ปับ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 ได้สามจานแล้ว
อ๋อ
เอาไปเสิร์ฟ
โยนมาตรงนี้ได้มา
เอาไปเสิร์ฟ
ช่วยสับเอา
เอาไป
แล้วจะยกไปทำไมวะยกไปยกอ้าว
เฮ้ย
น้ำเอาเรา
โอ้
จะ
โหเมนู เมนูอินลูน ลูนคนเดียวเลย
เมนูแรก
เอาไปโอ้โหโคตรเสียดายทำไมทำอย่างนี้ ดูดิฮะดูความเหวอๆของคนคนหนึ่งนะฮะ ใครที่ทำครัวไม่นี่ไม่ต้องแปลกใจเลยเอาไปเสิร์ฟไปเออ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
Yes chef
ดีมากทำตามคำสั่งได้ดีชีสอยู่นี่เอาชีสใส่เอา
เอาตัวต้องเสิร์ฟตัวเอ้ยเฮ้ยมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ชิบหายใครจะเอาไปเสิร์ฟ
เอ้ยชิบหาย อ้าวแล้วโอ้โห
งั้นเรา
เสียเวลาเลยตอนนี้เสียเวลาแล้วฮะ
ทำอย่างอื่นก่อน
เฮ้ยเราจะไม่ทำให้เสียเวลา
เฮ้ย
อะ โอ้แล้วโยนไปไหนเนี่ย
ใครกันแน่เบอร์
ใครกันแน่เหวอที่ไม่ใช่เขาไม่ได้เหวอ
เนี่ย เราอยู่ด้วยกันน่ะ
เออทำไงดีอะ มันไม่มีทางออกแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วฮะ
นี่ไงนี่ไงห้ามอยู่ด้วยกันห้ามอยู่เออตัวอยู่ฝั่งนั้นแหละเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว เอา
เอา
เอาชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ยแบบนี้นี่แน่ตายเลย
พลาดแล้ว เออเออเออใช่ต้องตายต้องตาย
ยอมใจตายฮะ เอ้า
เอ้า
ก็เกิดมาฝั่งเดิมด้วยอ่ะ
เขาต้องตายเขาต้องตายเขาต้องตาย เขาต้องตายเขาอยู่ฝั่งนู้น
เออเห็นไหมแหมไม่เสียสละตั้งแต่แรกเมื่อไหร่ เราจะได้วะเนี่ยเอาเร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปเสิร์ฟเอาจานมาเอาไปล้างให้เอาจานมา เอา
วางไม่ได้
โอ้โห
วางไม่ได้
แล้วเนื้ออะไรเกลือนเลยเนี่ยโอ้สับฮะสับไปสับ สับสับ
ดำเสิร์ฟ
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาแล้วนี่แหละเอาเสิร์ฟผิด ชิบหายเสิร์ฟผิด อะไรวะเนี่ยอือเอาไปทอดไป ปับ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 เอาเนื้อมาฮะ อ่าแล้วก็โยนไป ไป
เอาจานมาล้างหน่อย
เฮ้ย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 อย่าพึ่งโอ้
เอาดิเอาไป
โอ้ โอ้ยไม่ทันอีกแล้วว่ะ ไม่ทันน่ะ ไม่ทันไม่ทันจริงๆจานมา
ใช่เหรอ
ใส่เออนั่นแหละวางไว้โหนี่พลาดหลายเมนูเลยเนี่ยเอาจานไปล้าง
เอาไปหยิบไปไหนแล้ว
โอ้ my god รู้สึกว่ารอบแรกนี่เราน่าจะ fail กันนะฮะ เอ้าวัตถุดิบไม่ทัน
เออล้างต่อล้างต่อ
ไม่ทันฮะ
ล้างต่อ
ไม่ทันจริงๆฮะ
เอาเบอร์เกอร์
ยี่สิบแปดวิเท่านั้น โอ้
เสิร์ฟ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 
ตรงนี้ล้างเองก็ได้นี่หว่า
เสิร์ฟ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนื้อ
เอาเขาไม่เอาชีสเหรอวะ
เบอร์เกอร์เนื้อเสิร์ฟอีก
เออว่ะเขาไม่เอาชีสนี่หว่าลืมดูปะโถเอ้ย
เขา เออ ดูดิ
นี่ไงดูอยู่
มีตาไว้ทำไม
<laughs> คนตีนเหรอ
เฮ้ยอย่าไปอยู่ด้วยกันเชียว
เอามาชีสมา
ชีสเอ้ยชีสบ้าอะไรเนื้อ
ชีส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 เอา ไม่รอดฮะ
อ้าวชิบหาย
ไม่รอด ไม่ถึงครึ่งเลยโอ้โหเสิร์ฟ
โอ้
fail ตั้งสี่ฮะลบไปร้อยยี่สิบแต้มแทบไม่เหลืออะไรเลยฮะ
โห
เป็นเชฟได้ยังไงเนี่ย ชีวิตความเป็นเชฟนี่คงทำไม่ได้อีกต่อไปฮะถอดผ้าคลุมครับคุณไม่ใช่ MasterChef มานะฮะเรากลับมาอยู่สู่ที่เดิมเรามาสู่การทำเบอร์เกอร์ มา
โยนเนื้อกับชีสมาก่อน
ready go ชีสอ่ะเนื้อ ออกไปเลยอ่าเราเขาจะวางอันนี้ก่อนแน่วางวางเบอร์เกอร์ วางเบอร์เกอร์ให้หมด
โยนเนื้อมาเยอะ
เออเออเออเนื้อเนื้อเหรอเอาไปเอาไปชีสเหรอเอาไปเนื้อเหรอเอาเนื้อเอาไป <laughs> วู
ๆกวนตี้น
เฮ้ย
เอายกกระทะไป
ยังยังยังไม่เสร็จ อุ้ยอุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอามานี่ เอามาใส่เออนั่นแหละไปฮะไปละเสิร์ฟเรียบร้อย
เบอร์เกอร์เนื้อชีส
นี่อยู่นี่
เนื้อชีสเนื้อชีส
อยู่นี่ มาเสิร์ฟแล้วฮะไปเสิร์ฟโอเคโอ้โหแล้ววางไว้ไม่มีใครสับผมต้องสับเองนะฮะเอาชีสสับ สับเข้าไปเออเอาไปใส่ยัดใส่เบอร์เกอร์ฮะไอเอาเนื้อใส่กระทะ เยี่ยมจานไม่มีเอาจานอยู่นี่ไงโอ้เอาจานไปล้างจานไปล้าง ล้างก่อน
ยายา
ล้าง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 
เอาตัวเนี่ยอีกแล้วอ่ะตัวมาอยู่ตรงนี้ทำไม
<laughs> อะไรอ่ะเออเอา
ตัวเออไม่ต้องตายเอง
โดนขังอีกแล้วว่ะ เฮ้ยสุดยอด
ไม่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 
เป็นผู้ เป็นผู้เสียสละจริงๆเลยไอ้เออเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเร็ว ไปเสิร์ฟเร็วอีกแน่ เนื้อไปโอ้โห
อืมโยนใส่กระทะมึง
โยนแบบสวยๆฮะรออะไร
<laughs> มันมันบั๊กมันบั๊ก
บักอะไรบักอะไร เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้มันเดินถอยหลัง
มันเดินถอยหลังหรือตัวเองไม่รู้เรื่องเราจะเอาเบอร์เกอร์นี่ฮะรอเนื้อก่อน
อืมล้างจานรอเดี๋ยว
เย่เอาเฮ้ยอย่าชน
เอ้ย
ตอนนี้เขาอยู่ข้างในละ เออนี่อะไรอยู่คนละฝั่งละ
เออ
เยี่ยมโอ๊ยเอามายัดใส่เบอร์เกอร์ฮะ
โย
<laughs> ล้างไวๆดิอย่าอู้งานเชฟ ทำได้ไหมเชฟปับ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 
เนื้อ สี่
นี่แน่นี่แน่ไปฮะสับเนื้อปับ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 โอ้โอ้ เฮ้ยเนื้อมันเกินมาแล้ว โยนมาเกินแล้ว
ชีส
เอา เอา
เฮ้ยแล้วว่าโยนกลับทำไมวะ
เอาเนื้อมา เนื้อเออเนื้อเนื้อเสร็จแล้วเฮ้ยเนื้อเสร็จแล้ว นี่แน่
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ไปฮะ ไปละ เราเก็บเนื้อก่อนเนื้อจะโยนเล่นเป็นก้อนขี้หมาเลย
เอา
เอา เอา อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอานี่เสิร์ฟไปแล้วนี่หว่า แล้วก็ไม่บอกเนี่ยฮะสับชีสก่อนสับชีสปับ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 ยัดใส่เยี่ยมไปเลยตรงนี้เสิร์ฟได้แล้ว เอาเฮ้ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ยลืมจานจานเฮ้ยจาน
ไม่ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
จาน เสิร์ฟไม่ได้ถ้าไม่มีจาน พระเจ้า
เออเข้าไปอยู่ข้างในดีมาก
เอา อยู่ดีเข้าอยู่ข้างในเฉยเลย เออเออ
ถ้าตัวไม่เข้าเมื่อกี้ก็
เออ เอาเอายัดใส่ไหนดีเนี่ยเอาใส่นี่
หยิบหยิบหยิบไม่ได้
เฮ้ยแป้งแป้งแป้ง เบอร์เกอร์เอาไปเสิร์ฟเร็ว เฮ้ยเอาเอาชิบหายแล้ว โดน cancel ไปแล้วฮะ ไม่ เฮ้ยชิบหายชิบหายเต็ง
เลย
เต็งลงไปเลยลงไปเลยลงไปตาย เป็นการเสียสละที่คุ้มที่สุดแล้วฮะ
มัน
ลง
เปิดมาสับต่อย
เฮ้ยเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเร็ว
มันไม่มีชีสเอ้าชิบหายดำมันไม่มีชีส
อ้าว แล้วตอนแรกเขาวางเฉยๆ
ก็จะวางชีสเอาเนื้อมาสิจะมันจะไปล้างจาน
ชิ ไอ้
เนื้อ
ไม่เป็นไร
ห่วย
โอ๊ยเสิร์ฟไปก่อน
ไม่ทันละมั้ง
ไม่ทันแล้วเหรอ ทันดิห้าร้อยแล้วนะเว้ย
เนื้อมันต้องย่างอ่ะเนื้อมันต้องย่าง
ทัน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 ก็ผีแล้ว
โอ้
<laughs> นี่โยนชีสใส่หัว โอ้โห
งำ งำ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  โอ้ยต้องเจ็ดร้อยอ่ะ
มันจะมีหน้ามากินขนมอีกมันโหดจังวะนี่แค่ด่านสองขีดหกเองนะเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วเอาแบบดีๆเลย นะ เข้าใจไหมเอาแบบดีๆนะเชฟ
ส่วนมากอ่ะชีสอ่ะมันไม่ค่อยมีใครเอามันจะเอาแต่เนื้อ
ใครจะไปรู้เราเมนูมันสุ่มมาเรื่อยๆแล้วเราจะโยนวัตถุดิบใส่หน้าเชฟคนนี้นะฮะ นี่แน่
โอ้ย
อ้าว <laughs> โยน
ชีสมันมีที่ไหนดูด้วยโอ้โหดูตามีตาหามีแววไหม
มีมีดูไหมดูไหมข้างบนอ่ะมี ดูไหม แหมเชฟเถียงเหรอ
เดี๋ยวก็
เชฟมันเป็นคนอย่างเงี้ย
เนื้อมาดิเนื้อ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 
โยนไปแล้ว เอาไปเลย
ปะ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  เอ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ต้องปลานะทางนี้
ไปเลยฮะเสพเอ้ยเสิร์ฟเสพอะไรเสิร์ฟเรียบร้อย
<laughs> จะเสพเลย
เสพ
โอ้ยยังสับไม่เสร็จ
จ้ามาแล้วเอาไปเสิร์ฟฮะ เออจานเลอะจานเลอะเอาไปล้างเอาไปล้างวาบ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 
พับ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 
มีชีสด้วยเอาไปสับชีสเอาใส่เออสวย แล้วก็เนื้อเออเรียบร้อยฮะ
โยน
ใส่เข้าไปเอ้า
ว้าว้าว้า ดำไปตายดำตาย
เขาต้องลงไปตาย <laughs> ลงไปตาย โอ้ย เสียเวลาเลยเนี่ย เอ้ยนี่ไงโยนไป
เอามาเอามาโยนโยน
เอาไม่มีเนื้อมา <laughs> มือกล้ามเนื้ออ่อนแรง โอ้ย
โยนอะไรมาขนาดนี้
บทจะกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็อ่อนแรงเลยเนี่ยเอาไปเสิร์ฟเร็วด่วน
พับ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 
ไม่ใช่กระทะ
หยิบ หยิบกระ
โถ่ไปเสิร์ฟเองกันได้ อะไรวะ เอาไปเสิร์ฟฮะล้างจานก่อนล้างล้าง ล้างโอ้โหล้างยาวเลยว่ะ ล้างยาวเลยว่ะมาฮะ
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟก่อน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 
เย่มาแล้ว อ้ออ้อมาได้เวลาล้างจานเหมือนเดิมฮะ เราต้องทำแต้มให้ได้เจ็ดร้อยกว่าใช่ไหม เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
เอาดำดำ
เนื้อเนื้อเนื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะอืมเกือบไฟไหม้แล้วฮะเกือบแล้วเราต้องห้ามทำครัวไฟไหม้นะฮะงั้นแต้มเราจะลด
เราจะ โยนไปตรงเขียงนะ
โยนมาดิ นั่นจะโอ้โหนั่นจะลีลาเอามา
อ้าว เอาหยิบกระดาษไป
เฮ้ยเร็วดิอย่ายืนนิ่งเอ้ยเสียเวลา โยนมาเร็ว
ไม่เล็งเลยอะ
โยนมาเร็วโยนใส่หัวด้วยเอ้า เอ้า โยนเล่นกันหมดเลย โอ้ย
เย้ยเขาเข้าไปก่อนเออเกือบไม่ทัน
แวบบี้พาร์ตี้ มาล้างจานรอเฮ้ยเบอร์เกอร์เร็วเบอร์เกอร์มาใส่ เนื้อเนื้อเยอะๆเนื้อส่งเนื้อมา เนื้อมา
ไปดูเนื้อก่อนจะไหม้ป่ะน่ะ
โอ้ยไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยเอาไปเสิร์ฟก่อนฮะ โอเคสี่ร้อยละ
เอาไว้สับตอนนี้
สี่ร้อยละสี่ร้อยกับอีกหนึ่งนาทีต้องทำให้ได้สามร้อยเข้าใจไหมเชฟ ขานตอบรับด้วย
มันมัน เย้เชฟ
<laughs> เร็วๆชีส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 รอบนี้ชีสสองชีสสอง
วางอยู่
เถียงเชฟได้ยังไงเอ้า ชิบหาย อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาชีสไปดิ
โอ้โอ้โอ้ชีสแทงตูด เฮ้ยไม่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 โอ้ยมือพันหมดแล้วฮะ
อะไรอ่ะ
มาเราต้องได้อันนี้เยี่ยมเอาไปเสิร์ฟเลย เอาจานสกปรกไปล้างเอาเฮ้ย
ลูก ไหนเอ้า
ตายตายเลยใครตาย
ตาย ตายก่อน
โอ้เป็นการตายที่เสียสละได้อย่างดีอ่ะเฮ้ยเนื้อ เอาชีส
ล้างจานล้างจานล้างจาน
เอาชีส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 ชีส เอาชีสนี่นี่เอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ เสิร์ฟเร็วเสิร์ฟเสิร์ฟ เร็วเร็วเร็วมันจะมันจะนี่แล้วสวย มาทีนี้เบอร์เกอร์เปล่า เอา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 
ว้าว
เฮ้ยเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเอานี้ไปเสิร์ฟ
เอา
ไปแล้วก็สับด้วยนี่แน่ สวยห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้ว หุยเราต้องได้สักได้เนื้ออันนึงอ่ะเร็วๆรีบสับเร็ว โอ้
อย่าเร่งดิดำ
โยนมาเร็วๆโอ้ยสิบเก้าวิ โอ้ได้หกร้อยเหรอวะต้องได้ดิ
ถือรอ ถือรอ
ถือรอคืออะไร
ได้ได้ได้ดำออกไปเตรียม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 ถือรอเสิร์ฟ
สิบสิบวิ เก้าแปดเจ็ด
ไปวิ่งวิ่ง
หก นี่แน่
ก้า
โอ้ยได้หกร้อยกว่า
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดร้อย
ไม่ มัวแต่ยืนเหม่อกัน
ไม่ fail แต่ก็ไม่ถึงเจ็ดร้อย
ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะฮะเชฟเชฟหมาบ้าเธอทำไมทำอย่างนี้พอแล้ว อับอายขายขี้หน้าเอาละสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe
และกดกระดิ่งที่ช่องช่องอะไร
โอ้ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ
อ๋อ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
<laughs> รีบพูดไปไหนวะ